นี่แกชื่ออะไร
เฮเซลคอเล่น่ะ หรือจะเรียกฉันว่าแฮชเหมือนที่คนอื่นเขาเรียกฉันกันก็ได้นะ ไม่ติด
แกมาจากที่ไหน
มาจากที่ไหนเหรอ ก็จริงๆฉันอาศัยอยู่ที่เมืองนี้มาตั้งแต่เกิดแล้วน่ะ บ้านหลังนี้ฉันอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ ถึงแม้ว่าจะแยกทางกันแล้วก็เถอะ
แล้วคิดยังไงมาอยู่ที่เมืองนี้
ก็อย่างที่บอกไปตามจริงฉันก็ไม่ได้อยากอยู่ที่เมืองนี้นักหรอก มันไม่ค่อยมีอะไรอยากให้อยู่แล้วน่ะในตอนนี้ ฉันก็เลยต้องทำงานหาเงินเพื่อที่จะออกไปจากที่นี่นะนะ
โอ้ เป็นคำตอบที่ดีนี่ เพิ่มเติมได้
ก็นะ ถ้าเจอก็ทักทายได้นะ ฉันชื่อว่าแฮชหรือจะเรียกเฮเซลชื่อเต็มก็ได้ เรียกอะไรก็เรียกไปเถอะนะ ฉันไม่ค่อยจะติดอะไรพวกนี้หรอกนะ <sighs> นี่ อะไรมันแพงเนี่ย <sighs> ก็บอกไปหลายรอบแล้วนะ ทำไมไม่ฟังกันบ้างเลยเนี่ย